AGGIE NEW STAR สองพันยี่สิบสี่ ใครจะได้เป็นขวัญใจ NZ Chat คนต่อไป แล้วนี่คือบรรยากาศทีมงาน NZ Chat ที่ได้พบปะน้องๆผู้เข้าประกวด AGGIE NEW STAR สองพันยี่สิบสี่ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งทีมงานของเราได้มีการสอนน้องๆใช้ฟังก์ชันในแอปพลิเคชัน เดี๋ยวมาดูชมหน้าผู้เข้าประกวดกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีการโหวตนั้นง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NZ Chat กดเมนูสำหรับการโหวตด้านบนซ้ายมือ แล้วเลือกการประกวด กดโหวตได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ชื่นชอบ ใครจะได้เป็นขวัญใจ NZ Chat คนต่อไป วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ เรามาร่วมโหวตส่งกำลังใจให้น้องๆ ผ่านแอปพลิเคชัน NZ Chat ไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันนะคะ